นี่ก็มาอยู่กับเอกอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็เราไปส่งกับตัว Nissan Navara King Cab E นะครับผมอ่าซึ่งรุ่นนี้นะครับ ความแตกต่างของดูดูก่อนดูภายหน้าก่อนอันดับแรกนะครับ ดูภายหน้า ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้าง อันนี้อันนี้คือเราแต่งซุ้มมาแล้วก็ลงล้อมานะครับ อ่าอ่า ดูรอบๆคันก่อน ดูรอบคันก่อน นี่รอบๆคันนะครับ ให้ดูรอบๆก่อน เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีว่า เอ้ย ตัว Cab E นะครับ ต่างกันยังไง S L S อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า นะครับ จริงๆ โดยหลักก็คือเห็นด้านหน้าแรกๆก่อนเลยก็คือลูกค้าก็จะเห็นว่ามันมีโครเมียมนะครับ กระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวกระจกนะครับ มีไฟตรงกระจกมองข้างนะครับผมอ่าสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัวบันไดท้ายก็จะมีด้วยนะครับส่วนสำหรับรุ่น King Cab E รุ่นนี้นะครับ ต่างจาก เอส แอล อยู่เหมือนกันนะครับล้อมไฟหน้าเหมือนกันแหละ ไฟหน้าก็เป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับ ไม่ได้มีไฟตัดหมอกนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราวันนี้ได้ไปส่งที่ไหนกัน ไป เจอกันครับผมอ่านะครับ นี่ก็คือกล้องมองหลังนั่นเองนะครับผมนะจะมีความแตกต่างกับตัว S กับ เอส แอล อยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งรถกันครับผมอ่าครับ เรามาลอง Cruise Control ตัว King Cab E นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลนะครับผม
อีกแปดร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนชัยพฤกษ์
นะครับ
ถนนบางกรวยกรุงเทพ
King Cab E นะมี Cruise Control นะ อ่า เป็นไงล่ะ ฟังก์ชันนี้พวงมาลัยนะครับ หน้าจอกระจกตัดแสงด้วยนะครับผม โอเคเลยนะครับผม ใครสนใจ ผมว่าจัดได้นะตัวเนี้ย แต่หน้าไม่ได้เป็นหน้าโปรเจคเตอร์เท่านั้นเองแบบ Cross แอล
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนชัยพฤกษ์
อี ดี นะครับ อันนี้ผมกำลังไปส่งลูกค้าไง ให้ดูก่อน ตั้งไว้สิบสี่ เพิ่มอีกได้นะ
ขับต่อไป
ครับผมแล้ววันนี้เราก็มาจุดส่งรถลูกค้ากันแล้วนะครับ ตัวกับอ่านาวาร่า King Cab E รุ่นนี้นะครับ นี้เซ็นเอกสารกันอยู่นะครับ วันนี้สวัสดีลูกค้าครับลูกค้าพี่ครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวฝากช่องเดี๋ยวลง YouTube กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันที่ YouTube นะครับว่า <laughs> เดี๋ยวเรากาแฟเดี๋ยวเราเซ็นเอกสารก่อนนะครับ เดี๋ยวที่บ้านเคก่อน เอามารีวิวก่อนนะครับ อันนี้คือภายในตัว King Cab E นะครับ หก เอ็ม ที นะครับ มี Cruise Control ให้ด้วยนะ มีไฟแบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยวันนี้ผมก็เปิดมาด้วยนะครับผม มี Push Start มีหน้าจอตัวนี้เป็นแบบขนาด แปด นิ้วเลยนะครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้โดยการเสียบสายนะครับ มีรับสายได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับอ่าหน้าโอ้โหโอเคหน้ากระจกตัวนี้ตัดแสงนะ ต้องบอกก่อนนะครับ โอเคมากนะครับสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมรุ่นนี้ King Cab E หก เอ็ม ที นะครับ ไม่พลาดอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับ อ่าดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เรื่องของมือจับโครเมียมมาด้วยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีตัว เรียกว่าอ่า บันไดท้ายด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีบันไดท้ายมาให้ด้วยนะฮะมีกล้องมองหลังมานะครับผม อ่ารุ่นนี้ตัวนี้จะคุ้มมากนะผมว่านะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านดู อันนี้เราแต่งมาเรื่องลงล้อแล้วก็ใส่ซุ้มมาด้วยนะครับ บันไดข้างนะครับ อ่าติดกันสาดมานะครับ ติดเบ้ากันรอยมาให้นะครับผมอ่า ตัวนี้เป็นรหัสเครื่อง Y วาย ดี อยู่นะ สองพันห้า นะครับ สองพันห้า ดูนะดูโฉมหน้าก่อน กระจังหน้าโครเมียมยังสวยอะครับผม แค่ไม่ใช่เป็น Quad แอล อี ดี สี่ดวงนั่นเองนะครับ โอเค นี่เรามาส่งรถกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเจอ YouTube นะครับ ช่องเอก เจ พี เค ไนน์ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้กับ Navara King Cab E นะครับ อ่า นี่เรียบร้อยครับผม วันนี้ลูกค้าก็ใจดีเลี้ยงกาแฟด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปแล้วครับผมไปแล้วส่งรถลูกค้าเสร็จนะครับพอเดี๋ยวลูกค้าก็มีประชุมต่อด้วย เดี๋ยวเราไว้ทำงานกันต่อนะครับผมยังไงวันนี้เอก ลาไปก่อนแล้วมาดูอีกทีว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปอัปเดตส่งรถกับลูกค้ารุ่นไหนแล้วก็ทำแคมเปญอะไรบ้างอีกนะครับผมโอเคสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม